ถามมาโอ้โหซับซ้อนทีเดียวแล้วค่ะบอกว่าต้องการคุมกำเนิดแต่ไม่อยากใช้ถุงยาง
อืม
ต้องการความเป็นธรรมชาติ
อืม
แต่ไม่ต้องการหลังข้างนอก
อ้าว
จะทำอย่างไรดีแฟนไม่อยากกินยาคุมแล้วก็วิธีที่คุมกำเนิดนี้เลิกแล้วต้องมีลูกได้ทันที
โอ้
นี่ถ้าเกิดคู่คู่นี้มีมีลูกแล้วนะฮะมีลูกเรียบร้อยแล้ว การใช้ห่วงคุมกำเนิดหรือใช้ยาฉีดเนี่ยสามารถที่นำมาใช้ได้
อืม
เขาจะเข้าเงื่อนไขที่เขาวางเอาไว้
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เออ ใช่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 
เป็นไปได้นะฮะยาฉีดกับห่วงนะครับหรือ
อืม
ค่ะ
ยาฝังคุมกำเนิด
ครับ
แต่ถ้าท่านยังไม่มีบุตรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังยังยังไม่อยากมีลูกการใช้ยาฉีดหรือห่วงก็ไม่แนะนำไม่ไม่เหมาะสม
อืม
อืม
งั้นก็เหลือแต่การนับวันปลอดภัย
ครับ
แต่วันปลอดภัยนี้ก็ไม่อยากจะ
อืม
แนะนำมากเพราะบางทีค่อนข้างจะนับลำบากค่อนข้างจะไม่แน่นอนคำว่าปลอดภัยในบางทีมีช่วงสั้นนิดเดียวแล้วเข้าใจผิดว่าปลอดภัยก็มักจะมักจะพลาดเสมอๆแม้ทั้งคนที่เข้าใจมีการศึกษาและนับได้ถูกต้องโอกาสพลาดก็ต้องมีโดยธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
งั้นการนับวันนี้คงคงจะใช้ได้บ้างนะครับคือเจ็ดวันก่อนเจ็ดวันหลัง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าถ้าอย่างนั้นลองลองปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนความรู้สึกว่าถุงยางนั้นก็บางสามารถสัมผัสได้เหมือนธรรมชาติ
อืม
เพราะส่วนมากอยู่ที่ใจฮะใจไม่ชอบถุงยางเพราะว่ามันไม่ชอบไม่รู้เพราะอะไรฮะรู้ว่ามันไม่ชอบเพราะว่าไม่ชอบ ก็เลยไม่ใช้
เออมีมีมี
แต่ถ้าลองลองมาพูดให้ให้ให้คิดใหม่แล้วก็ลองถามเพื่อนๆบางคนเขาใช้นะครับ
ครับ
คุยไปคุยกันมาเออลองใช้กลับดีก็ได้ครับ
อืมนะครับ
นะครับ อืม
และการคุมโดยผ่าตัด ไม่ว่าจะชายหรือหญิงเนี่ย มันมีทางกลับคืนได้ไหมคุณหมอหรือผ่าแล้ว
หมายถึงทำทำหมันใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โอ้ขอบคุณมากที่ถามเพราะว่า มักจะเข้าใจว่าทำหมันเนี่ยมีถาวรกับชั่วคราว
อืม
นะครับไม่มีนะไม่มีชั่วคราวทำหมันนี่ก็คือทำแล้วถาวร
อืม
โอ
แต่มีการแก้ไขถ้าอยากมีต้องการมีบุตรอีกแต่ว่าเราจะไม่ทำต่อเมื่อจำเป็นจริงๆเพราะว่าโอกาสแก้ไขมันมีได้ครับประมาณหนึ่งในสามหรือไม่ถึงประมาณ
้ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ อย่างนั้นเลยน้อยมาก
ที่จะแก้ไขสำเร็จ
ครับ
นั่นคนคิดว่าแก้ไขได้ก็คือทำหมันแล้วก็แก้ไขได้คิดว่าเป็นหมันแบบชั่วคราว
ไม่ใช่
ความจริงไม่ใช่นะฮะ
อืม
คือทำแล้วก็คือถาวร
ครับ
นะครับ
ครับ